พี่บอลมันออกโคตรเท่
เป็นไงวะ
คล้ายต้นกระบองเพชร
ซอง
เป็นล่ม
ลองออกกับธนูสองคน
ไอพี่ปอไปทำค่าขึ้นไหมเดี๋ยวผมจะโดดเดี๋ยวผมบอกสัญญา
ธนูแตกแล้วเหรอแตกแล้วแตกแล้ว มาโดนอะไรพี่ ทำไม
กินไก่อร่อยจังเว้ย
พี่มันอาจจะรู้แล้วนะว่าพี่เล่น เฮ้ยผมบล็อกยังไม่ติดตาย สองแตก
หน้าสะบัดไปเด้
เก็บอยู่นะ
หน้าสะบัดไปเด้
ไอ้ดำอุ้ยดำเกือบตายคิว
ลูกตาย
มืดหนึ่งมืดหนึ่งธนูมืดธนูมืดธนูมืด
สะใจวัยรุ่น
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เล่นในห้องเหรอ โอ้ยโกะ
แพ้มันเมื่อกี้มาดิ แพ้ว่ากูไม่ลื่นเดี๋ยวเชื่อเอากู
เดินอันนี้ สามกูหิว ตรงนี้ไม่มีเล่นด้วย
โอ้กูแตกไอ้เหี้ยไม่ไหว
สนามนี้พี่คง
ไปในกลางเลยพี่เอาเลย มาแล้วพี่จิ้มจิ้มจิ้ม
หน้าสะบัดไปเด้
อุ้ยขา เฮ้ยลองขึ้นลองขึ้นลองมารับมารับ
ได้อะไรไปไม่รู้
มืดมืดมืด
เอาเลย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 ถึงแล้วถึงแล้ว
หน้าสะบัดไปเด้
300ใครเก็บเองนะ300กูเนี่ย
หน้าสะบัดไปเด้
นั่งนอน
สะใจวัยรุ่น
กูรอดนะ เอาละ
หน้าสะบัดไปเด้
เคียวลงมึงเคียว เคียวลงมึง แต่หนึ่ง
สองข้ามใบแดง เจ็บ เฮ้ยกูไอ้ที่บัง ได้ครบปะ
ตัวนี้แตก ตัวนี้ มีธนูสองตัวในห้อง
กับพระเจ้าแล้วน้อง
ตัวนี้ แตกแตก
มาลีขี้ฟัน
ยิ้วออกมายิ้วออกมา
ที่บางกู
ผมไม่คุยตายไม่คุย
ชั้นไหนชั้นไหน
หัว
ดูดิ
หน้าตัวนึงชั้นสี่ ชั้นสี่ใบแดง
มันอยู่ห้าแดงกู สองตัว
ไอตัวนี้ตัว
หน้าสะบัดไปแน่
ตัว ทุกเม็ด
ตัวมาลีขี้ฟัน
ไก่เก็บปะเออลงไปแล้ว
ไอ้ที่นี่ยังหลงอ่ะไอ้เดี๋ยวบอสก็เกิดมาเป็นบอสหิมะ
ไปตีมีคนวิ่งไปหามึงแล้ว
กูสวนดิ
อุ้ยนี่ยิงไม่คมปั๊มยาไอ้หัวกัญชาคิวหัวกัญชา เจอหน้าหัวกัญชา เฮ้ยมาขาป้อมไม่เก็บของไปชิวๆเลยอะ เก็บเข้าเซฟ
มันมีคนเอามาใหม่เอามาปล่อยเลยเหรอ
ดีไม่ดีปืน500อะพี่ เห็นกันอะ
500ดิ แต่ว่า
ปืน500
ใช่อะโนโลคิว ฮานุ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 ตายฮานุตาย
หน้าสะบัดไปเด้
มันลงมาเลยวะเก็บอะไรไม่ได้เลยวะคิว
ไม่ได้
ชั้นไหนพี่คิว มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันออกไปเติมอีกมันออกไปเติมอีก
ออกไม่ได้
เร็วเร็วเร็ว
มาดิมาดิปิดละเอาดิ หัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ของจริง
หลังเต็มเลย
เอามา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 
หัวตัวไอ้เนี่ยตัวนี้จะตาย
ไอ้จอห์นวิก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 ตาย
200
จอห์นวิกตายจอห์นวิก
แตก
จอห์นวิกจอห์นวิก อนุสองอันนี้อันนี้
ธนูมืดหนึ่งธนูมืดหนึ่งกูโดน
ตัวตาย
สามตัวสี่ตัว
หลุยโดนไอ้หลุยโดนเอาดิช่วยหลุยกันกระบองกระบองบองกระตายบองกระตาย
สวย
มันได้กูมันได้หมด กูแตกเอ้าเหี้ยกูอยากไม่ติด
หลุยตาย เก็บของให้หลุยก่อนเก็บของให้หลุยก่อน เก็บของให้หลุยก่อน ใครได้เก็บของให้หลุยก่อน มาช่วยวิ่งมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียวตายตายตาย
จริง